สวัสดีครับ2 นาทีเพื่อประชาธิปไตยวันนี้นะครับ อยู่กันที่ลานหอศิลป์นะครับกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้มีผู้คนมากมายครับ มากันแสดงจุดยืนนะครับ ในเรื่องของต้องการเลือกตั้งนะครับ แล้วก็ไม่เอาความรุนแรงแล้วนะครับ ทุกคนสวมเสื้อขาวครับ นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมกันหลากหลายนะครับ ลองมาดูกันนะครับ ครับมากันเยอะนะครับ นั่งมาหลายตาเลยนะครับ ก็ นี้นะครับก็เป็นการ เขียนนะครับสะท้อน นะครับ ความรู้สึกต่างๆนะครับ ของผู้คนเรานะครับ คนกรุงเทพนะครับ ยังมากันทันนะครับหอศิลป์กรุงเทพมหานครนะครับ กิจกรรมจะเริ่มประมาณบ่าย 2 โมงครับ และหลังจากนั้นบ่าย 2:15เราจะลงจากลานรถไฟฟ้าไปที่ลานหอศิลป์ครับ ไปปล่อยลูกโป่งสีขาวร่วมกันครับ